หยุดคุกคามประชาชน
คลิปที่ทุกท่านเห็นเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ศาลไล่ตำรวจไปทำคำร้องมาใหม่ใน 48 ชั่วโมงนะครับ เหตุนำตัวผู้ต้องหามาฝากขังหลังเวลา 16 นาฬิกานอกเวลาราชการรวมถึงยังไม่สอบพยานเพิ่มอีก 6 ปาก นายอานนท์และนายภานุพงศ์ยืนยันว่า จะไม่ไปสถานีตำรวจเนื่องจากตำรวจหมดอำนาจควบคุมตัวแล้ว แต่ต่อมาทนายผู้ต้องหาได้แจ้งว่ารองอธิบดีศาลอาญาลงมาชี้แจงว่าตำรวจยังมีอำนาจในการควบคุมตัวแต่ศาลจะไม่ออกหมายขัง เลยเกิดภาพที่สองแกนนำไม่ยอมนะครับจึงถูกหิ้วตัวขึ้นรถตู้จากศาลอาญาไป ขณะที่ประชาชนก็ตะโกนว่าข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน ก็สืบเนื่องจากการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 มีการตั้ง 7 ข้อหาและทำให้วันนี้ได้ออกหมายจับก่อน 2 คนนะครับ และแว่วๆมาว่าจะมีอีกหลายสิบคนตามมา โดยชัดเจนเลยว่าพรกฉุกเฉินนั้นใช้เป็นข้อหาในการปิดปากประชาชนดีๆนี่เอง ไม่ใช่เพื่อแก้โควิดตามคาดการไว้นะครับ และทวิตเตอร์จากคุณฟอร์ดทัดเทพเลขาฟรียูสนะครับบอกว่าตอนนี้ได้มีการทยอยออกหมายจับผู้ที่ปราศัยในการชุมนุมใหญ่เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ผมอาจเป็นหนึ่งในนั้นนี่คือความพยายามสร้างความหวาดกลัวของรัฐเผด็จการดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนต่อสู้ต่อไปเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริงณที่แดนแห่งหนึ่งนะครับหรือที่แห่งนี้ก็ว่ากันไปการพูดความจริงเป็นสิ่งต้องห้าม จดหมายที่ได้รับจากทนายอานนท์ระบุว่าเผด็จการกำลังใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือในการปิดปากประชาชน การประกันตัวที่ต้องติดเงื่อนไขห้ามชุมนุมหรือห้ามตั้งคำถามเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เป็นสิ่งที่เรามิอาจยอมรับได้ ผมยินดีสละเสรีภาพเพื่อยืนยันหลักการขอให้ทุกคนออกมาต่อสู้ให้ถึงเส้นชัยอย่าเสียเวลามาฟรีอานนท์ ให้เอาเวลาไปทุ่มเทเรียกร้องข้อต่อสู้ของเราเชื่อมั่นในมิตรสหายข้างนอกอานนท์นำพา และจดหมายของไม้ระยองนะครับระบุว่า เมื่อกฎหมายเป็นเครื่องมือของเผด็จการมันคงถึงเวลาของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ขอให้จงยืนหยัดฮึดสู้ด้วยอุดมการณ์ที่แรงกล้า เมื่อข้าพเจ้าได้เสรีแห่งอิสรภาพจะไปยืนสู้ไม่ถอย ลูกรามคำแหงลูกพ่อขุนไม้ภานุพงศ์จากนอก และเมื่อผู้กำกับสน.ห้วยขวางออกมายืนยันนะครับว่าทั้งสองคนได้รับการดูแลอย่างดีและยอมอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจจนกว่าจะถึง 8 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 8 สิงหาคมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวนายอานนท์นำพาและนายภานุพงศ์จากนอก ไปที่ศาลอาญารัชดาอีกครั้งเพื่อส่งศาลฝากขังท่ามกลางเสียงเรียกร้องของประชาชนจำนวนมากนะครับที่เฝ้าติดตามข่าวตลอดทั้งวัน เหตุการณ์ในวันนี้ปรากฏแฮชแท็ก save ทนายอานนท์ในโลกทวิตเตอร์ซึ่งมีการพูดถึงมากกว่า 1.1 ล้านครั้งนะครับ บางคนก็บอกว่าบอส 8 ปีอานนท์ 8 วิช่างรวดเร็วเหลือเกิน วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาตัวผู้ต้องหาทัวร์3โรงพักด้วยกันนะครับตั้งแต่สน.สำราญราษฎร์สน.บางเขนและมาสิ้นสุดที่สน.ห้วยขวางดังกล่าว ไปรับชมช่วงที่ผู้กำกับแถลงข่าวกันครับ
นะครับก็ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกลับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ไม่โอเคนะครับ ก็คือว่าวันนี้นะครับเรามีการจับกุมนะครับ ที่ทุกคนทราบก็คือทั้งสองท่านนะครับคุณผลิตกับคุณพานุพงศ์นะครับ ในส่วนนี้นะครับเมื่อมีการจับกุมแล้วเนี่ยนะครับมีการนำตัวไปส่งที่ศาลนะครับ นำตัวไปส่งที่ศาลเพื่อยื่นคำร้องแต่เนื่องจากว่านะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยไปนอกเวลาทำการนะครับของศาลนะครับ ศาล
คุณใช้อำนาจไหน คุณบอกมา อำนาจไหน คุณใช้อำนาจ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ผู้กำกับนะครับได้ชี้แจงให้จบก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นนะครับ ทุกคนใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนนะครับ
งั้นขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงนะครับพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่ใจเย็นนิดนึงเข้าใจใจเย็น
ครับ
ใจเย็นใจเย็นเข้าใจผมเข้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจทุกคนแล้วก็ ผม ว่า เขาเข้าใจเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเรื่องข้อกฎหมายให้ฟังนิดนึงครับนะครับจะได้อันนี้ผมต้องรับผิดชอบอยู่แล้วในเรื่องข้อกฎหมายนะครับ
สักครู่ครับสักครู่ครับ
นะครับ คือตอนนี้นะครับเรามีการจับกุมนะครับเราต้องมีการนับระยะเวลาควบคุมนะครับ เราก็ได้มีการส่งตัวนะครับส่งตัวเขาไปขอยื่นคำร้องแต่เนื่องจากว่าการยื่นคำร้องในวันนี้นำตัวส่งนอกเวลาทำการของศาลนะครับศาลให้นำตัวกลับมาควบคุมนะครับตามหน้าของตำรวจนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับนำตัวไปส่งที่ศาลเวลา 8:15 น.ครับ นะครับ เปิดครึ่งวันเปิดครึ่งวันครับวันเสาร์ครับเปิดครับเปิดครับ ตอนนี้นะครับคุณอานนท์นะครับกับคุณภานุพงศ์เนี่ยนะครับอยู่ในการควบคุมของผมนะครับที่สน.ห้วยขวางนะครับ ตอนนี้มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะให้ทนายหรือผู้ให้กำลังใจนะครับร่วมฟังการสอบสวนนะครับตอนนี้ก็มีทนายอยู่ด้วยแล้วนะครับ3 คนได้รับการอนุญาตจากผมลงประจำวันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดนึงเพราะว่ามีในส่วนที่ทุกคนกำลังต้องการทราบสถานการณ์นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็มีสิทธิตามกฎหมายก็คือว่าสามารถที่จะ ได้รับการเยี่ยมนะครับตามสมควรนะครับ ซึ่งผมนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับซึ่งผมเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆคราวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้พิจารณานะครับ พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับก็คือตอนนี้มีทนายด้วยเรียบร้อยนะครับ อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของครอบครัวนะครับคุณแม่นะครับเข้าไปเยี่ยมแล้วนะครับได้รับการทานข้าวแล้วนะครับแล้วทุกคนสุขภาพจิตดีนะครับ พรุ่งนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าทั้งสองท่านนะครับทั้งสองท่านเนี่ยยืนยันว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับไปศาลด้วยตนเองด้วยความสมัครใจนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับผมยืนยันเพราะว่า
ต้องขอโทษครับ ตอนอยู่ในศาลทั้งสองท่านยืนยันว่าเขาไม่ได้ผิดนะครับผมจำได้
อันนั้นก็เป็นการต่อสู้ในกระบวนการการเข้าสู่กระบวนการเนี่ยเขาถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ต้องไปที่ศาลนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับตอนนี้นะครับข้อสุดท้ายถ้าเกิดว่าใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นนะครับ
ผมจำได้ว่าผู้ต้องหาบอกว่าอย่างนี้ฮะพี่จำได้พี่ดูได้ผู้พิพากษาผู้ต้องหาบอกว่าถ้าพี่มั่นใจพี่ก็จับผมจำได้ ผู้ต้องหาชื่ออานนท์ตอนนั้นนะ
แต่จริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ได้มีการพูดคุยกับเขาส่วนตัวนะครับ ในเรื่องที่เขาจะต่อสู้ในกระบวนการอันนี้คุยกันแล้วแต่ว่าผม ขออนุญาตให้เป็นตัวเขาเองพูดดีกว่านะครับผมพูดแทนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับก็คือว่าวันนี้นะครับเท่าที่พูดคุยขออนุญาตนิดเดียวนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเข้าใจทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะครับผมเข้าใจ ผมได้จัดสถานที่ที่ปลอดภัยตรงนี้ไว้ให้ นะครับ
พี่น้องใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
เราก็ได้ฟังแล้วก็งงๆนะคะก็ไม่ฟังต่อแล้วเพราะว่าไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ make sense เลยนะคะไม่มีเหตุผลเลยดังนั้น ขออนุญาต เราก็มีข้อเรียกร้องเดียวเลยค่ะ เพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีเงื่อนไขอะไรที่เข้ากับหลักการทางกฎนิติรัฐและก็นิติธรรมเลยนะคะดังนั้น ข้อเรียกร้องเดียวของเราคือ นี่มันคือการคุกคามประชาชนอยากให้ทุกคนพูดตามนะคะดิฉันจะบอกว่าหยุดแล้วทุกคนพูดว่า หยุด ตำรวจหยุด ตำรวจหยุด ตำรวจหยุด